สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้จากการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากพืชนะคะ โดยโครงการนี้เป็นหนึ่งในโครงการของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หรือโครงการอพสทนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำทีมทำงานก่อนนะคะ ท่านแรกนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอภิชาติบุญมาลัยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์มณีรัตน์น้ำจันทร์นะคะ และตัวดิฉันเองนะคะ รองศาสตราจารย์ดรชลดาเดชาเกียรติไกรธีรการุณวงศ์ค่ะ ในงานวิจัยนี้นะคะ เราได้นำผักตบชวา ซึ่งเป็นวัชพืชที่พบมากในประเทศไทย มาพัฒนาต่อยอดโดยใช้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ พัฒนาเป็นตัวดูดซับสารมลพิษอินทรีย์ที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำทิ้งนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะเสื่อมโทรมทางสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยทั่วๆไปแล้วนะคะ ผักตบชวาที่เราใช้นะคะ จะมีการเอามาพัฒนาต่อยอดในงานทางด้านจักสานนะคะ แต่งานวิจัยของเราได้นำมาพัฒนาเป็นตัวดูดซับสารมลพิษอินทรีย์ค่ะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วผักตบชวาได้มีการนำมาใช้เป็นตัวดูดซับบ้างพอสมควร แต่ในงานวิจัยของเราได้ต่อยอดจากองค์ความรู้เดิม โดยการนำไปผสมกับชีวมวลประเภทอื่นๆนะคะ ได้แก่ ถ่านไม้นะคะ แล้วก็กากกาแฟค่ะ โดยที่เราจะเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการดูดซับระหว่างผักตบชวาเดี่ยวๆ ที่ผสมกับถ่านไม้หรือกากกาแฟนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของผักตบชวาที่ผสมกับผงถ่านไม้นะคะ ในงานวิจัยของเรามีการศึกษาปัจจัยต่างๆ ที่จะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการดูดซับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราส่วนของผักตบชวาต่อชีวมวลอื่นๆ หรือค่า พี เอช ในการบำบัดน้ำนะคะ ระยะเวลาในการบำบัดน้ำ รวมถึงความเข้มข้นของสารมลพิษอินทรีย์นะคะ ซึ่งในงานวิจัยนี้ได้เลือกใช้เมทิลีนบลูนะคะ เมทิลีนบลูเป็นตัวอย่างของสารมลพิษอินทรีย์ที่ใช้ในการย้อมผ้า เพราะฉะนั้นในแหล่งน้ำธรรมชาติจะมีเมทิลีนบลูปนเปื้อนอยู่ ถ้าหากโรงงานนั้นหรือชุมชนนั้นไม่มีการบำบัดน้ำนะคะ การทดลองของเรานะคะ จะมีการสาธิตในเรื่องของการบำบัดน้ำโดยใช้น้ำสังเคราะห์ที่มีเมทิลีนบลูนะคะ ผสมอยู่ หลังจากนั้นเราจะใช้ อัตราส่วนที่ดีที่สุด ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์อภิชาติบุญมาลัยนะคะ จะได้อธิบายต่อไปนะคะ
ครับในขั้นตอนของการทดลองนะครับเราจะนำ ผักตบชวาที่ผสมถ่านไม้ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับชั่งมา ศูนย์จุดเจ็ด กรัมนะครับใส่ในถุงชานะครับจากนั้นแล้วเราจะนำไปทดลองนะครับโดยการจุ่มลงไปในสารละลายหรือน้ำเสียของเรานะฮะที่ประกอบไปด้วยเมทิลีนบลูนะครับแล้วก็คนเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะครับ หลังจากการทดลองครบ สิบห้า นาทีแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าสีของเมทิลีนบลูได้จางหายไป เนื่องมาจากว่าผักตบชวาผสมถ่านไม้มีประสิทธิภาพในการดูดซับสีของเมทิลีนบลู หลังจากนั้นเราจะนำ มากรองนะครับด้วยกระดาษกรอง
ในระหว่างนี้
หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้ว เราจะนำสารตัวนี้นะครับ วัดค่าการดูดกลืนแสงด้วยเครื่อง ยู วี Visible Spectrophotometer ที่หน้าจอนี้จะแสดงสเปกตรัมการดูดกลืนแสงของเมทิลีนบลู เราจะเห็นว่าเมทิลีนบลูก่อนการดูดซับ ด้วยผักตบชวาผสมถ่านไม้ จะมีค่าการดูดกลืนแสงอยู่ที่ความยาวคลื่น หกร้อยหกสิบเอ็ด นาโนเมตร มีค่าการดูดกลืนแสงอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก เอ บี เอส
หลังจากที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำน้ำที่ผ่านกระบวนการบำบัดมาวัดเครื่อง ยู วี Spectrophotometer อีกหนึ่งครั้งนะคะ จากผลที่ได้จากการทดลองจะเห็นว่ากราฟการดูดกลืนแสงของเมทิลีนบลูมีค่าลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนการบำบัดนะคะ จะเห็นว่าที่ความยาวคลื่นประมาณ หกร้อยหกสิบ นาโนเมตร มีค่าการดูดกลืนแสงประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ เมื่อเปรียบเทียบจากเริ่มต้นที่ประมาณ ศูนย์จุดหก นะคะ นาโนเมตรนะคะ จากงานวิจัยของพวกเรานะคะ ได้ผลสรุปก็คือชีวมวลที่นำมาผสมกับถ่านไม้นะคะ มีประสิทธิภาพในการดูดซับสารมลพิษอินทรีย์ ซึ่งได้แก่โมเลกุลของสีย้อม เนื่องจากหนึ่งนะคะ ชีวมวลที่เป็นตัวดูดซับของ ผักตบชวานะคะ มีโครงสร้างที่เป็นรูพุนสามารถจับโมเลกุลของสีย้อมได้นะคะ อีกทั้งถ่านไม้นะคะ สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ หรือเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซับได้ค่ะจากงานวิจัยดังกล่าวนะคะ พวกเราหวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนที่สนใจทั่วไปที่สนใจทางด้านการนำชีวมวลที่เป็นเศษวัชพืชที่เหลือทิ้งทางสิ่งแวดล้อมมาใช้ต่อยอดองค์ความรู้ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ